เดี๋ยวขอถ่ายวิดีโอละ ไปเลย อุ้ยสวย เอาแล้วไม่เท่ากันแล้ว ให้จังหวะกันด้วยสิ อุ้ยฉันนึกว่าพวกเธอจะมาช้ากว่านี้ เออว่ะดีนะไม่เปี้ย อืม วิวสวย
เราต้องไปหา เดินเที่ยวที่อื่นบ้างนะ
จ้า
ที่อื่นบ้างเราอาจจะไม่ต้องกินข้าวเดี๋ยวเราทำอะไรเสร็จแล้วก็อาจจะได้ไปก่อน
ก็ได
ไปเดินไอ้นั่นน่ะแก้วๆนะ
้
ไปเดินในเมืองตลาด
สกายวอล์กอ่ะ
เออ มันทางผ่านปะ น่าจะผ่านใช่ไหม
ไม่เราไปได้เราไปได้ ก็ถามว่ายังอิ่มไม่อิ่มไหมนี่
อิ่มแล้ว
ข้าวเช้า
เสื้อไอ้กันใช่ไหม กันเมื่อคืนนี้เสื้อเสื้อดำไปไหนครับเสื้อคุณ
นั่นน่ะอยู่หลังที่นั่นค่ะ
เนี่ยแสงสวยด้วย
ตัว ตัวไหนตัวนี้เหรอ
นั่นน่ะค่ะตัวแรกเลยค่ะ
โอ้ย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 
เนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
สะเทือนบ้านเขาด้วย
เขาไปกินข้าวพอดี
อืม
พังไปแล้ว
พังไปแล้ว สนุกสนาน เอาเอาไปเข้าบ้านเขาอีกแล้ว
ต้องถอย ขาต้องซ้าย
ถอยหลังดิ ตึงเงียว
มัดให้ปะล่ะ มัดแขนให้ปะ
จะขึ้นแล้วเหรอ
อะไรนะคะ
จะจะขึ้นเหรอ
จะจะขึ้นยัง
ขึ้นยังไม่รู้ว่าได้หมดแล้วกัน สารหน่อยยัง
ถ้าถ้ายังไม่ขึ้นก็พายเล่นก่อนก็ได้
หนูไม่เหนื่อยหนูไม่เหนื่อย
เอาไป
ถ้าขึ้นมาแล้วไม่อยากลงแล้ว
เธอ พายเก่งๆไปแข่งทีมชาติเลยนะ
เก่งพี่ยังสายยังเก่ง
นี่ถ่ายวิดีโอไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปใส่เพลงเอาเอง
เอาสายยาวเลย
เธอ แต่ถ้าพายคนเดียวแต่ว่าเผยบ้างอะ
ไม่ได้เพราะว่าวันนี้ดีขึ้นวันนี้ดีขึ้น
เออมันต้องทำ
หนูก็เริ่มรู้แล้วว่า
บ่อยๆ
ช่วงช่วงฝั่งนี้จะไปตรงนี้ช่วงฝั่งนี้จะเออ เก่งเลิศ เออเลิศ แล้วหนูอยากกลับไปวนกลับไปตรงนี้หนู
นี่ไปเที่ยวบ้านเพื่อนก็ได้นะ เออ ไปเที่ยวตรงนู้นแล้วเดี๋ยวกลับมา
มันเลยมุดออกนอกเชือกไปเนอะ
<laughs>
เออซ้ายอีกซ้ายเรื่อยๆเลยให้มันหมุนหัวให้ได้ก่อนแล้วค่อยขวาโอเคซ้ายเรื่อยซ้ายอีกซ้ายอีก
มันไม่ง่ายเลยนะเนี่ย
เออซ้ายอีกซ้ายอีกเก่งเออนั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละเออนักกันไม่ช่วยเลยนะเนี่ยเออเก่งมากนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละถ้าหนูอยากตรงปุ๊บหนูก็ขวาแล้วโอเค
เหนื่อยไหม ดีแล้วได้ออกกำลังกาย
ซ้ายอีกซ้าย
ยากกว่าขับรถอีกนะเนี่ย
แล้วซ้ายซ้ายหนูซ้ายหนูโอเคช่วงอีกสักสามครั้งโอเค เออนั่นแหละ
นี่บางทีพูดว่าซ้ายขวาเยอะๆงงนะอันไหนซ้ายไหนขวาแล้ว <laughs> เออ
ไม่พยายามจะบอกเขาว่าถ้าเกิดเราอยากฝั่งไปฝั่งไหนเยอะๆเราก็ อย่างนี้เราก็จะ อ๋อ